สวัสดีค่ะฟุโกะค่ะ
เอาอะไรอีดอก ไม่ใช่อีดอกโกอ่ะสวัสดีค่ะโกโก้ค่ะเอาไอสเกกยตาอุยสกาโออิชิอานานามาโตโอเยเกสกะโออิกุเชียอร่อยมากเลย โอเค ไปค่ะวันนี้ต้องข้าวหน้ากดค่ะงงมาก เนี่ยหน้าศพไม่ใช่หน้าสดขอย้ำนะคะ
หน้าสดค่ะดูคอล่าพันนะคะทำให้หน้าใสแบบนี้ ดูหนังหน้าด้วยว่าไม่มีสิวเลยสักเม็ดหนึ่ง
ผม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  แหม มึงอะไรเนี่ยเอาโทรศัพท์กูไปส่องกระจกเหรอ วันนี้พาแม่มาทานหมูกระทะนะคะ แม่แบบ
แม่อิ่มเร็วมาก
ดีมาก นี่เราอยู่ร้านชื่อร้านอะไรนะ บาร์บีคิว บาร์บีคิวรีสอร์ทค่ะ อยู่ตรงกมรามอินทรา
อืม
กิโลเมตรที่ห้านะคะ ตอนนี้ สิบ สิบเอ็ดนาฬิกาเสื้อดำ
หล่อล่ะ
แม่ก็ทำมาร้านหมูกระทะ
เด็กเป็นกอง เด็กเป็นกองอีหยอกเรียวโก้
เออเอาเอาลืมแฟนคลับเลย ก็อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วย คือช่วงนี้สงสัยกัน ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยรับงานพริตตี้เท่าไหร่นะ อยากดูแลตัวเองพอดีแบบว่าแม่มาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แบบ งานก็โยนโยนให้เพื่อนแล้ว ไม่ต้องขอบคุณนะคะ เพราะว่าอยากให้ อยากพักผ่อนเองด้วยนะ ไปแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ววันเนี้ย ขนตาไม่ตรงไม่ติดช่างแม่งแล้วเนี่ย
กูมีใครแต่งมั้งไม่มี
ไปแล้วนะคะ อย่าลืมทานข้าวด้วยนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมทานคอลลาพัดด้วยนะคะ จะได้หน้าใสเหมือน ฮัลโหลค่ะ ผู้ชายน่ารักอ่ะ โสดว่ะ
เจว่ะ
ใครโสดไม่มีเมียขอสักคนหนึ่งมาจีบหน่อย
เจปะ กูพุ่ง